ทำไมพี่หน่อยถึงไม่รับซื้อธนบัตรที่ระลึกวาระต่างๆหน่อยบอกว่าหน่อยรับซื้อธนบัตรทุกใบหน่อยรับซื้อแต่ราคาไม่โดนใจกับคุณลูกค้าคุณลูกค้าคาดหวังว่าแบงค์เจ็ดสิบเนี่ยจะมีมูลค่าราคาหลักแสนหลักล้านมันเป็นไปไม่ได้ค่ะฟังดีๆนะคะธนบัตรรุ่นนี้ผลิตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ เก้า มิถุนายนยอดผลิตมากถึง ยี่สิบ ล้านฉบับเนื่องในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราทรงครองราชย์ยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปี พระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวค่ะที่ครองราชย์ยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปีแต่ที่สำคัญพระองค์ท่านครองราชย์ยาวนานกับ เจ็ดสิบ ปีกับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก วันยอดผลิตของธนบัตรรุ่นนี้ ยี่สิบ ล้านฉบับเลยเป็นเลยทำให้เป็นธนบัตรที่ทุกบ้านมีและมีทุกบ้านจริงๆแล้วธนบัตรรุ่นนี้ทรงคุณค่าทรงความหมายมากๆเนอะแต่ราคายังไม่แพงร้านแบงค์โบราณอย่างที่หน่อยบอกเลยนะคะหน่อยนำมาขายกรอบแถมแบงค์รวมจัดส่งยอดผลิตคือ ยี่สิบ ล้านฉบับต่อมาเซตนี้เลยเขาก็ว่ากันว่าค่ะเป็นธนบัตรที่ราคาแพงมากๆก็ไม่ได้แพงเพราะว่ายอดผลิตมากถึง สิบห้า ล้านฉบับเลยทำให้ธนบัตรรุ่นนี้มีมากในท้องตลาด เห็นไหมธนบัตรที่ระลึกแต่ละวาระอะไรก็ตามผลิตเยอะแยะมากมายนี่ดูร้านแบงค์โบราณที่หน่อยนำมาวางไว้แต่ที่เขาประกาศการรับซื้อรับซื้อหน้าตาเป็นแบบไหนหน้าตาเป็นแบบนี้แบบนี้ค่ะจะมีคำว่าธนบัตรตัวอย่างถ้ามีแบบนี้รับซื้อใบละ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทเพราะอะไรและทำไมใครจะมีธนบัตรถ้ามีคำว่าตัวอย่างการตัวอย่างเนี่ยจะต้องมีเลขแบบนี้ด้วยนะเห็นไหมศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เป็นเลขศูนย์ทั้งหมดเจ็ดตัวเลยนะคะอันนี้เป็นธนบัตรตัวอย่างจะมีตาปั๊มสีแดงด้วยนะคำว่าตัวอย่างด้านหลังนะคะก็จะมีเลขกำกับอีกสี่ตัวด้วยกันธนบัตรตัวอย่างใครจะเป็นคนได้บุคลากรค่ะที่ทำงานที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีสิทธิ์และมีโอกาสที่มีธนบัตรตัวอย่างเห็นไหมคน ยี่สิบ ล้านคนอะไรก็ตามที่คน ยี่สิบ ล้านคนมีธนบัตรเหล่านั้นราคาไม่แพงธนบัตรที่ระลึกวาระต่างๆเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีราคาหลักแสนหลักล้านถ้าเป็นแบบนี้ค่ะธนบัตรตัวอย่างถึงจะรับและมีทุกวาระไหมเขามีทุกวาระเลยเห็นไหมธนบัตรตัวอย่างจะพิมพ์คำว่าตัวอย่างแล้วก็มีเลขสี่ตัวอยู่ด้านหลังพี่หน่อยไขข้อข้องใจให้แล้วเนาะทำไมธนบัตรที่ระลึกวาระต่างๆถึงราคายังไม่แพงเพราะว่ายอดผลิตเยอะนั่นเองค่ะและถ้าเกิดคุณอยากนำธนบัตรตัวอย่างมาเปลี่ยนเป็นเงินคุณลองถ่ายรูปส่งมาก่อนเนาะหน่อยประเมินราคาให้ราคาถูกใจและก็ค่อยขายราคาไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรไม่มีการซื้อขายเรื่องมันง่ายแค่นี้ทุกอย่างประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ